ย่างอ้อมนี่ล่ะ แล้วน้ำผู้สาว แล้วน้ำผู้สาว งานเมื่อคืนเนี้ยมีคนได้ดูงานเมื่อคืนนี้ไหม มีคนได้ดูงานเมื่อคืนนี้ไหมครับ พาอินฟูไปเยอะ พลา คิวงาน26รับเชิญบนเวทีเสียงอีสานบอสมาไหมคะไปครับ ไปนะครับ ลูกๆพากันกินพากันเล่นส่วนพ่อไลฟ์สดขายของ
จนได้ตามหาแม่บอส
ไปไหนมา
ไม่บอสผมแทงครูกับไอ แก้มบุ๋มตรงนี้
กับเพื่อนกับผู้นี้กับผู้สาวพันผู้นี้ ได้แต่หามาได้ สรุป เจ้าภาพเพิ่นซื้ออย่างพี่น้อง ข่อยร่างตามหาซื้อเจ้าภาพอยู่นี่ บอกข่อยแน่พี่น้องเจ้าภาพซื้ออย่าง ข่อยอ่านไม่มาท่าน พี่พี รับ พี่พีละพัน
จบดีลครับบอส รายละเอียดนี่ตามนี้เลยครับ
คนลุก
Location ที่เราจะไปจับสัญญาพรุ่งนี้ห่างประมาณ6 โล
อ๋อโอเค ถ้าไม่ได้ว่าอันจะได้มาซื้ออย่างเสด็จขอบคุณพันพันอะไรสวดถึก
เพิ่นบ่อยากบอกแค่ว่า
บอยอยู่ซินบอ
บอกแค่ว่าโรงงานปุ๋ย
อ๋อเออปุ๋ยจริงๆเขาบอกเป็นเจ้าของโรงงานปุ๋ย
ใช่
แต่ว่าถามหาซื้อมันเราก็บอกได้แต่ว่าเราเอาซื้อกับพีละพันปะนะ
ครับ
เอาพรุ่งนี้ต้องเตรียมเอกสารเตรียมเอกสารได้ไหม
เตรียมครับเดี๋ยวผมออกไปปริ้น
จะโมงนี่
8:30ครับนัดเจอเขา8:30ครับบอส
ถ้าจะตื่นอะไรก็ถือเวอร์มาเนี่ย
บอสสู้ผมบางอย่างเพราะว่าพี่เก่งขับรถอยู่มันไม่ได้นั่งรถบัสกับเขาไปได้อยู่ครับเดี๋ยวผมไปเตรียมเอกสารรอบอสก็ได้
โอเค ไปครับ ทำฝากทำคลิปเลยนะ
ได้ครับ
แล้วก็เรื่องโชว์เธอก็ดิวไปเลยถามไปเลยว่า ถามว่า โชว์จะเป็นโชว์แนวอีสานหรือเป็นโชว์แนวภาคกลาง
ได้ครับเดี๋ยวคุยกันอีกรอบ
สมมติว่าบอสทำให้หนึ่งโชว์เป็นโชว์พิเศษเลยสำหรับโชว์แก้บนน่ะ
ครับ
โชว์แก้บนก็ ถามแค่ว่าต้องการเนื้อหาเพลงเป็นแนว ไทยเดิมหรือว่าเป็นแนวลูกทุ่งหรือเป็นแนวหมออีสานหรือแนวหมอลำ
มื้ออื่นเพิ่นสิลงมาคุยตรงนี้เลย
เออนั่นแหละ จะให้หนึ่งโชว์
ได้ครับ
แต่สคริปต์เราสมมติว่าสคริปต์เรา5 ชั่วโมงใช่ไหม
ครับ
ก็จะเป็นโชว์พิเศษขั้น หนึ่งโชว์หนึ่งโชว์
เริ่ม2 ทุ่มลงตี 1ทุกวันครับ แต่ว่าวันแรกนางจะปล่อยให้ชาวบ้านเข้ามาดูฟรีเลย
อ๋อ
ใช่
แล้ว2 วันที่อยากไปไหนเหรอ
2 วันที่เหลืออาจจะเป็นแบบกลุ่มในเครือเขาที่เขาจะมาแล้ววันที่ 3อาจจะเป็นแค่พนักงาน
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ
แต่วันแรกให้ดูฟรีเนาะ
ดูฟรีครับ
เลิศ
เธอเป็นสวย
ขอบพระคุณนะครับ
งามที่เคยที่คน ฉันเหลือเกิน
วันนี้ส่งให้พี่แม็กซ์นะครับเป็นคู่ครับในการจะได้ เขาเรียกว่าอะไรเป็นศิลปินรับเชิญนะครับผมขออนุญาตเชิญพี่แม็กซ์สรันครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยเดี๋ยวคุณมาลองกันเนาะ
คืนสุดท้ายมี
เพลงอย่างนี้เนาะเราสวัสดีแม่แม่พี่พี่ FC นะครับทางหาน้ำด้วยครับสำหรับ
อุ้ยขนลุก
แม่แม่ทุกคนที่ยังเบิ่งไลอยู่นะครับ
ขนลุก
374 คนนะครับ สวัสดีนะฮะสวัสดี
ขนลุกจริงๆ
ค่ำคืนดึกนี้นะฮะเรายังมีบทเพลงมากมายเพราะๆนะฮะมามอบให้กับพี่ๆแม่ๆฟังนะครับ
แล้วแบบ แกตามเมนอะ
เพลงอย่างเกาะอันเบากันอยู่สองคนบอกแม่ๆเพิ่นสู่ฟังแหน่เพลงอย่างเพิ่นบอกว่า
ตามเมน
วันนี้แบบพระจันทร์กำลังสวยและอีสาน แม่นบ่ล่ะพระจันทร์กำลังสวย
ขนลุกจริงๆ
พระจันทร์กำลังสวยนะฮะแล้วว่าพระจันทร์กำลังสวย
มาเดี๋ยวนี้
ยังล่ะ
แนมหาพระจันทร์ซอยผมนะครับ คืนนี้จันทร์นวลทองบอก
ไม่อยาก
สองมือกับลงเหนือองเหนื
ขอจันทร์บอก
อะไร
อบา
ครับขอจันทร์บอก
โซเดอร์ออกไปเลยนี่
โอเคครับ
ต่อ
เอามันเป็นน้ำโออิชิเด้บอส
ผม
ไม่ได้เหมือนเดิมมัน
อ๋อ
คู่จูนี่
โอเคครับ
คือร้องเพลงมาถึงโน้ต
เฮ้ย เอาบอสจะบอกจังสันเด้
ไปร้องเพลงอันแม่อันดอลักมาถึงโน้ตให้ไปร้อง
มันเสีย
นะครับเต้นรำคืนพระจันทร์
เพลงเสียให้
มันเสียชื่อเสียงโตเกียวมิวสิกเด้บอสจะบอกตรงนั้นเด้
เต็มดวงนะฮะ
มันเสียอยู่แล้วเนาะ
เอา
มันไม่ได้ดีขนาดเนาะมันกระมวลอยู่แล้วอะ ไป
ในคืน
อ้าว
ว่าไปยัง
ที่เราจะมองตาสมกัน
มันต้องทออื่นน้ำเปล่ามันทออื่นอะไรนี่
เหมือนฉันนั้น
ผู้ใดเทศฉันนี่ฉันถามดู
ผู้ใดเห็น
สิ่ง
กันดีๆให้สเวน
ไผสิรู้ว่าแก้วบอสเนาะ
กับแก้วบอลได้นี่
เห็นคิดว่าแก้วยายกล้วย
ใจของฉันนั้นเปลี่ยนไป
บอลล่ะแก้วบอล
เขาไม่ได้บอกว่าแก้วบอสเขาบอกว่ายายจุนลิ้นให้แน่ก็เลยลิ้น
ไม่เป็นอย่างฉัน
แก้วใบละหมื่นเนาะใครจะมีมันต้องมีใบเดียวอยู่แล้วสิ
หนูก็ไม่รู้มันมืดเนาะ
เอาไปมาเอากิน
ไม่ไว้จากฉัน
ของใครนั่น
เท่า
มาสมัครกินน้ำมู
ไหร แต่ใจ
บอยอันนี้แหละดีแล้วไป
กับเรา เหมือนเรา
พี่น้องคู่โจนี่มะอหย่างนี้
ไม่เคยใกล้
อะไรไม่ได้
กัน
ผ่านกล่องนะ คู่โจนี่
ตอนนี้คือ
มากันแก่งพยาบาลฟินแลนด์
เต็มดวง
ต่อไปจากน้ำผสมปุ๋ย
คนร้ายรอบเรา
เอา แก้วเดียวแล้วหนูจะไม่อด
พี่น้องโอ้ย
จากนั้นก็
หนูจะไม่อดอัวเลย
ยังคงให้ยินเรา
บอส หนูจะไม่อดอัวบอส
เศร้าไหม
เป็นอย่าง
เศร้าไหม
เค
เศร้าไหม
ย
เศร้าไหม
ฉันอยู่ตรงนี้
เล่นหนังแขกบัดพี่น้อง
โอ๊ย บอสเอาเร็วๆ
บอกไม่ทาน
ไม่หนูไม่ได้ให้บอสทานอะไรมากมายไก่กอง
เธอทานแทนฉันเอา
ไม่ถ้าหนูยกแล้วบอสจะยกไหม
บอยกอันนี้
บอสก็เปิดฝาแล้วมาเดี๋ยวหนูลิ้นให้ใหม่
ไม่ แก้วอันนั้นมันดีแล้ว
หนูสัญญาเลยว่าเดือนนี้หนูจะไปจนถึงสิ้นเดือน
มันเพิ่งเท มันเพิ่งเท
ไม่เอาไม่ให้หนูดูก่อน
ยังไม่ทานยาก็ได้นะเปลือง
แรงคิดแรงดวงหรือรอดวง
บ้านนักมันยัง
บอสค่อยรักเจ้ามากเลยนะ
ก็รู้อยู่ก็ต้องรักก็ต้องกินสิ
ไม่ถ้าหนูยกแล้วบอสก็ยกไหม
เป็นเพียงน้ำใน
ได้ฉันยกอันนี้
ไม่โอ้ไม่บอกแฟนเนาะ
ยาม
เอา
เจ้า จนมันละเหยละไล่ไปละเมีย
เธอเบิ่งมัน
ละ
เบิ่งสีดูมันบนธรรมชาติมันก็
โอ้ยเจ้าของบรักไป
อึงลึงอยู่ดี
โอ้ย
โอ้ โห ยายเห็นเขาสิเห็น
โอ้ตะกร้าแบบ
เขาสิมาจม
อะไร
ตะกร้าแบบหวือหวามากเลยอ่ะ
เป็นเรา
บื้อบามากแม่
ของฉันคืนนี
แม่ไปนานมากนะเมื่อกี้
อ๋อ้แม่ไป
ถ้าใค
คุยกับเด็ก
เอาเป็นเพลงออเดอร์ประกันนั้นเป็นเพลงบริด้านหมายเนาะ
รอยากให้บอสร่วมจอยกับจุนนี่ แบบ สั่งมารัวๆเลยค่ะ
เป็นเพลงบริด้านหมาย
ๆเมื่อกี้
เอา
โอเค
นี่ร้องไห้เลยพูดกับแม่ดีใจ
กันแดดสักประมาณ
โอเคฮะโอ
หลาย
5หลอดพอ
เคเดี๋ยว เราจะมอบสักหนึ่งบทเพลงสองบทเพลงให้กับ
ก็ร้องไห้ดีใจที่แม่มา สถาน
จุนนี่ขอกันแดด 5หลอดพอ
พี่ๆแม่ FC ได้ฟังกันนะฮะ ชอบเพลงเก่าเพลงใหม่นะฮะเพลงยุคนี้ Gen Z Gen Y Gen Z ขอเข้ามาได้นะครับ
ใครจมเนี่ย จุนนี่ขอกันแดด 5 หลอด กันแดด5 หลอด
ยิบจิ๊บ
ตอนนี้เขาให้เรานี้มาดู เออเขาได้ใส่แล้ว เออ
กันแดด5หลอด
ฉันจะ
ไปเพราะไปมัวเขาหาแล้ว
บ่มีผู้ใดถามหนูดอก
จะโอนละวัน
เขาย่านหนูเบิดอยู่หั่น
ย่าแดงย่านอันนี้ดี
เบิด4ขวดแล้ว เขาว่ากันนี้ปลาหนู้เบิดแล้ว
โอ 4 โมงเช้าเขาไล่หนีได้จ้าพี่เอ๋ย เขาไล่ออก11 โมงเด้
11 โมงบ่
เออไม่ได้เลย
บ่เป็นหยังหนูบ่นอนก็ได้หนูอาบน้ำหนูออกเลย
ทำไมเขาจะไปต่อเขาจะไปต่อที่
คือเรา
หมู่บ้านฝรั่งอีก
เช็คเอาท์ใช่ไหม11 โมง
ของเราถึงข้ามได้ของเราไม่รีบเฉพาะสองหลังนี้แต่หลังเรามันถึง
เพื่อนจมเบตดาบอดผู้สาวจม
2 วัน เพราะเราเผื่อว่าเราออกดึก
คู่จูน เบสไม่ให้กิน
เราแบบตื่นสอบพี่เด็กก็ไม่ตื่นสอบ
บอสแฟนบอกว่าไง
เขาตื่นบ่าย
บอสผู้หญิงไม่อยาก
แต่แม่ก็
บ่ายแล้ว
ให้บอส
แล้วแต่
แม่ออก
เพื่อนไม่ให้ดื่ม
บ่ายแล้ว
วันนี้พักเด้อดื่ม พักร่างกายจ้า
อืม
เพื่อนบ่นเอ้า
เขา
หนูรักบอสที่สุดในโลก
ดีมากถ้าจะไม่รักฉันจะไปรักใคร
แมน คอยฮักเจ้าที่สุดในโลกเลย บอส
คู่จูนแปลงนานแล้วแปลงร่างแล้วพี่น้อง
ครูจุนนี่ตลกอ่ะเอา
ใครจะไม่รักบอส
คอยเป็นนักเอกเปิ้นก็อยากคอยเป็นตลก บอส
เออดีแล้วล่ะ
ขนาดแม่ยังไม่เคยรักใครขนาดนี้เลย
บอสเอาอย่างนี้เดี๋ยวหนูยกก่อนก็ได้
เธอกินเลยเธอไม่ต้องไปห่วงฉันดอก
บอส
ฉันบอกกินยี่ห้อนี้เธอ
อุ้ยอย่ามาว่าคอยเป็นคนลิ้น
<laughs> เออเออดีแล้วล่ะดีมาก เดี๋ยวจะกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งอีกครึ่งชั่วโมงจะกลับมาใหม่
โอ้เพลงลองเดี๋ยวนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคอร์ดกันยากกันบ่
บอ
เธอไปเอาแก้วมาใหม่เธอไปเอาแก้วมาให้ฉัน
มันเป็น ง่ายพี่น้องเอ้า
เอามันเป็นหยัง
จังหวะยากใช่
ปาด
บอส
ใช่ใช่
ปอบบ่บวมบอกลูก
ขี้เดียดเรียกฉันลูกน้องดิ
เอาเพลงที่มันสบายสบายไปลองกันเนาะนะ
แม่ ก็รู้อยู่ก็หูจะไรทานอย่าง
อะไรอยู่
บอกกันยกไกลๆก็ได้บ่ต้อง
บอฉันมีอันนี้อยู่
สตริงเอา เปลี่ยนมาสตริงหน่อยไหม
หนูเอากระดาษหนูเอาเสียหนูเซ็ตให้ก็ได้
ไปเอามาใหม่ค่ะเจ้าเท่ไปเอามาใหม่
สไตล์ดีเพลงแม่
บอแล้วบางๆเลยบอสไม่ได้หนักเด้
แก้วไม่ก็มีนี่ไปเอามาอยู่นั่นแก้วปกติอยู่นั่น
ร้อยเหตุผล
มันจะคั่วไปเอามา โอ้ยอุ่นคักอุ่นละวานคัก
มันบอกครับถูกไหมเขาเคลียร์ใช่
มันเมาแล้ว
อุ่นละวาน
ไหมเคลียร์ใช่ไหมเคลียร์โอเค
มันเมาแล้วมันก็หาย
หนึ่งเหตุผล
ไม่ดีใจบอดมาก
ร้อยเหตุผล <laughs> ว่างนอนบอก
เอามันเอามายังถ้วยวันนี้ เอามายังถ้วยกาแฟ เอามันจะบ่เห็นเปมาเอาเมียจะเด้อเมียจะอดละวานแล้ว
เฮ้ย
พญารัต
จิมาว่าเมียมาหยังหยังข่อยมีเมีย อันเมียข่อยซื้อวิเซียนเสเลิศ
เออ พอ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
สิมาพ่อหยอดตาไก่อีหยัง
ยุนไห้แล้วยกนึง
แม่น
เวลาประกันเด้ออะไรก็ได้
อ่ะยกแก้ว
ยาวขอมาอันนี้นะ อดละวานให้
ของเพลง
วันละวันยังข่อยยังบ่ได้เป็นหยังอยู่
ร้อยเหตุผลนะฮะน้อง
ดอนจะพูเขานี่
ข่อยปกติ
สเตอร์
เอาออกให้แน่
อุ้ยบอยอย่ามาหาว่า
<laughs> ดอนจะพูเขาแล้วแปลงร่างแล้ว
กันแดดแบนโซนะคะ5 อัน เบสมาแล้วอ้น
อย่าให้เราไปด้วย
น้องเบสหนูขออนุญาตนะคะ
ขอรับเชิญสุดพิเศษนะครับพี่มาเดียววันนี้มาร้อย
ซอเบส
โอ
ร้องเพลง
้ เอาละทอน
ขอดูเนื้อกันค่ะ
มายังกับเมื่อกี้
ซอเบส
มือเสาออกข้าววันนี้
เอาเป็นยัง
เวลาบะซอยดำเด้อ
ซอเบสขออนุญาตนะคะจุนนี่เป็นลูกน้องบอส
เอาไว้นี่ละไว้นี่ละ
เอาไว้เอาคือเอาไปไว้ไกลแท้
เอาไว้นี่แหละครับมันจะบลงมูมันจะใส่บริการอีกเอาไว้มองนี่
นี่ไงก็จะลินอีกอยู่
ไปสักวันออกมามูเขาถ่านแล้ว
ได้หรือยังคะกันแดดแบนโซ5 อันได้หรือยังคะ
เขาซื้อเกินแล้วมั้งหนึ่ง
บอสหญิงมา บอสหญิงมาว่าสันบอส จุนนี่ไม่ได้ทำอะไรบอสเลยนะคะ จุนนี่แค่เสิร์ฟเฉยๆ
คือผิดขี้ ไปร้องเพลงผิดขี้น่ะ
พี่เดียวพี่เดียว
ไม่ใช่เดียวไม่ใช่เดียวเข้าบาเลโช
คือว่าจะมีโชว์อย่างก็ไม่เห็นโชว์เสีย
เอาเขาก็ไปโซ่สาน้ำหมดแล้วเนาะ
บอก
ขอโทษซอด้วยนะคะ
4,500
ขอโทษซอด้วยนะคะพอดีว่า อันนี้มันเป็นงานรีแลกเด้อเด้อซอเด้อจุนนี่ขออนุญาตนะคะ อันพอดีว่าบอลแล้วมาไล่สดแล้วก็แบบว่าไปจอบเบิ้งไล่ซอนะแม่ซออันจุนนี่ก็เลยแบบว่า อันลิ้นให้เรานิดหน่อยซอยาดาบอลเด้อค่ะ
เอาอธิบายไปบันนี้ ไปจะมาอีกหาที่มาใหม่เด้อ
อีก5 นาทีเนาะบอลเนาะ
จ้า
เฟ่อะไรไหม เฟ่เหรอ
แม่ใกล้แล้วนะแม่คนเดียวเก่งกว่านั้นนี่
เก่งนะ ช่วยไม่เดี่ยวด้วยเพื่อนเนี่ย
แล้วเธออาจจะรู้ เหตุผลเดียวมีอยู่ก็คือ รักเธอ
ที่ตะกร้าเยอะไหมเห็น2,000 กว่าเลย
ตอนนี้รัวๆแม่ กลัวเพื่อนแน่กลัวเพื่อนส้มอันส้มเพื่อนนั่น เพื่อนจะได้หายตื้มอีก
ลงเพื่อนใจดีนะ
<laughs> ส้มเพื่อนใจดีแน่
พี่น้องอุดหนุนสินค้าเพื่อนก็ดูแลตัวเกียวเนาะ
แม่นแม่น แม่แม่นมันขายอะไรเพื่อนก็หายให้เกาก็เลยว่าเอ้าส่วนสิขายอะไรเพื่อนจะบ่ให้อะไรเกาตีเพื่อนสิบ่ดูแลลูกๆห้องพิวตี
แม่ เพิ่นสิบ่โพดบ่โพบ่เนาะ
อะไรนี่ ไปไต้หวันกับคนกันไป
อืม
เมาเครื่องบินลำหนึ่งคนแม่
แม่ก็ได้ไปนะ แม่ก็ได้ไปนะ มีแม่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายว่ารอบล่าสุดนี่แม่ก่อนอันนี้น่ะ
อ๋อก่อนหน้านี้
ไปเกาหลีก็มีแม่อยู่แล้ว
มีตติ้งไหม
ไปโอ๊ย บอบอกเขาคอยเสื้อไพ่
เอาเหรอ
<laughs>
ลงปากไปแล้ว
ไม่ พูดถึงไต้หวันที่มาน่ะ
เออเออเออ
ก็แกก็ไปเหมาลำเลยนะ เหมาลำเลย ก็เดือนที่ก่อนที่แม่จะเข้ามาอยู่ค่ายน่ะ
อืมอืม
นั่นแหละ
แล้ว meeting แม่ก็ไม่ได้ไปเนาะ แม่ยังไม่กลับ ไม่กลับจากเกาหลี
แมน ออเดอร์ล้นหลามขอบคุณนะครับอย่าลืม support แบรนด์โซนะครับเดี๋ยวแบรนด์โซจะได้แบบว่าเอาเบสคำสิงมาไลด้วยพี่น้อง
อ่า
ขอบคุณนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
อันนี้เป็นสูตรมีรองผสมรองพื้นนะครับ
โตเกียวบาร์
อันนี้สูตร
กันแดด ใช้ดีมากตัวนี้
อันนี้คือ ไม่เน้นหนามันจะเน้นแบบว่า
แบบ
อยู่บ้านอย่างเนาะ
เราใช้ครีมบำรุงแล้วก็ทับด้วยกันแดดไม่ต้องไปทาอะไรเลย โชว์หน้าสวยๆเป๊ะๆได้เลย
ใช่
ตัวนี้
บอสขายของลูกๆมวนปาร์ตี้ เอ้ยเขามวนเราพี่น้อง ข่อยมวนตื่นมากข่อยก็ซ้ำเก้าข่อยแม่
เหมือนเป็นวันฉลองความสำเร็จระดับหนึ่งของโตเกียวเลยนะ
เริ่มต้นเริ่มต้นเริ่มต้น
อ่า ฉลองเริ่มต้น
ออกงานให้7งานคือพาฉลอง
แมน
ไม่แต่ว่าเห็นเราออกงานมาแต่ละงานเนาะคนเยอะทุกงานนะแม่เนาะ
ใช่
ถ้าเรารู้สึกเออโอเคเรามาถูกทางจริง
แบบ ในความรู้สึกแม่ที่เคยผ่านประสบการณ์มาแล้วนะ ถือว่าขนาดแม่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
อยู่ทุกวันดูทุกวัน แม่ก็ยังแบบ
อ่า
มัน happy กับการแสดงเนาะ
ยื้อ
แล้วคนที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็จะลุ้นไม่ออกเลยนะว่าเขาจะทำอะไรกันต่อไปฉากต่อไป <coughs> ทำอะไรอย่างเงี้ย
ๆบางวันอาจจะเจอแบบอุปสรรคบ้างมันเป็นเรื่องปกติพี่น้องคอย
ขอเพลงถ้าไม่ได้นะคะร้องได้ก็
เป็นเรื่องธรรมชาติ
บอสซีเรียสได้แม่
ร้องร้องไม่ได้ก็ไม่ร้องอ่ะ
คือยังอย่างดำสิบอยเขาว่า
เออ
ไม่ซีเรียสไม่งั้นเราจะทุกข์มาก
อันนั้นก็
มันเป็นอุปสรรคมันต้องแก้ไขมันต้องเจอสิแม่คือยังอันนี้
เมื่อกี้ฉันได้ยินเพลงอะไรนะ
ใช่
ดับ บางคนเนี่ยสมองระเบิดดิเพราะว่าแดนอยู่ผู้เดียวแต่ว่า
เออเออใช่แบบ ห้นเลยสินะ
เต้นอีกกับฮ้นแต่ว่า
แต่นางนิ่งมาก
เต้นอีกกับฮ้นแต่ว่าก็นิ่ง
แต่นิ่งนิ่งนิ่ง
กับฮ้นคือกันเวลาเจออะไรแบบ
โอ้ย เพลงออก
แต่ละมือเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านนี่นิ่งมาก
เวลานอนเนี่ยปวดขามากแม่เพราะ
ไพศาลเอง
แม่ยอมรับ
เดินตลอดย่างตลอดถ้าไม่เห็นคือ
ได้ดนตรีป๊อปใครนะ
แต่เห็น
คอยชิย่างตลอดพี่น้องอีหลี
จำชื่ออะไรนะ
เขาถือโทรโข่ง
ไม่รู้จะไม่รู้จะเธออะไร
คือพ่อเจ้าของ
เออ
ตะกี้แต่แม่จะหนักกว่าบิ๊กมากเพราะว่าแม่แบ่งงานไม่เก่งเหมือนบิ๊ก
คนมันเยอะเนาะ
แล้วก็คนจะเยอะกว่านี้ หลายเท่าอยู่ แล้วทีนี้คือเหมือนเรากลัวพลาดนะ
อืม
เราก็ต้องกำชับ เหมือนบอสบิ๊กกำชับอ่ะทีมนี้เตรียม standby นะลูกนะคือกลัวแบบคนหนึ่งวิ่งตามตูดอะไรอย่างเงี้ย
มันคิวต่อไป
ขอบคุณครับ
มันจะขึ้นกับกูบ่เนาะมันอยู่ใส่เนาะมันอยู่ทางไหนเนาะ
เออเหมือนคิวต่อไปมันจะ มันพร้อมมานอขึ้นเบิดมานอสิล่ะ
ไม่รู้จะเธอไม่รู้จะเธอ
เห็นเขาทำงานแล้วแบบคือ อุ่นใจไม่ห่วงอะไรเลย
ตอนเพลงสวย
เขาทำงานแบบ
เพราะว่าอย่างที่มาเดียวมาเดียวไปอยู่หนาแล้ว
แบ่งเวลา ใช่ใช่
เฮ็ดโพลนี้
อ่า แล้วก็มีเวลากลับมาทำ ส่วนมากทำผมตอนนี้ก็ทำให้แม่กับแบบกับบิ๊กเพราะน้องน้ำไม่อยู่น้องน้ำไม่อยู่
น้าไปไต้หวัน
อ่า
ถือว่า ออกงานทุกงานคนเยอะทุกงานนะครับพี่น้อง ถ้า
แล้วตอนนี้ FC กำลังทักมาแล้วว่าแม่เปลี่ยนชุดหน่อย หนูเปลี่ยนชุดมาสันเขาเริ่มทักมาแล้วแม่เปลี่ยนชุดได้แล้วมาสัน
เริ่ ม บอก พี่น้องก็ support แน่ support ชุดแน่เออ
support ชุดมาก
ชุดหนึ่งก็ไปว่า300-400ได้พี่น้อง ชุดหนึ่งงามๆกับ17,000ผมได้พี่น้อง
หมื่นกว่าเกือบ20,000
เมียน
สมัยแม่25,000 30,000 35,000น่ะชุดแม่
คนเร็ว
เออ
แต่ทุกวันเนี้ยอย่างเริ่มต้นนี่17,000 17,000นี่คือเพชรแบบบางๆนะแม่
เป็นแบบ
ใครจะเพชรแน่นๆแบบ
ไม่ได้หนาเลย
25,000พี่น้องกับตีบมาแน่หลายๆ
ถ้าได้ทิปเยอะๆเหมือนยูรีนี่แม่จะตัดเองชุดหนึ่ง
เขาก็ว่าอยู่ว่ายูริก็เปลี่ยนชุดไปเนาะเออยูริก็ควรจะเปลี่ยนว่าได้ตีบเยอะขนาดนั้นนะเนาะ
แล้วก็ชุดยูริแม่เขา
ยูริ ตีบ
support ดีมาก
ยูริตีบมาแล้ว50,000-60,000
ใช่
มันกับพ่อเปลี่ยนอยู่แล้วสุดอะไรกัน 60,000 ก็จะเปลี่ยนกันแล้วมะ
เนาะ แล้วก็ บ่อื่นคนซื้อให้พร้อมเออ
เหมือนแอนนี่ไหน FC ตัดให้30ชุด
ใช่เออ
30ชุดแล้วนะเดือนละ3ชุดปอนให้
เออ
พี่น้องก็ให้แม่แน่แม่เดือนละ3ชุดแน่ บ่ว่าเห็นว่าเป็นแม่แล้วบ่ให้ชุดเนี่ยแม่ก็ต้องการชุดเหมือนกันนะ
แม่ แม่ไม่ได้รวยนะบางคนคิดว่าแม่รวย
ก็ต้องมาหันล่ะ
เออบางคนคิดว่าแม่รวยละ แม่ไม่รวยหรอกแม่เป็นหนี้
ถึงว่านานๆทีน้องเบิกเงิน อันเงินมันเบิกแต่พี่น้องกับบ่ได้ว่าอย่างเดียวกับเงินมันฝากกันละ มันเบาๆก็เทียกันได้ว่า
มันไม่ได้ใช้เลยไง เงินแต่ละวันมันก็มีใช้ไม่หมดแล้ว
แม่ผมบอกว่า มาเอาเงินเถอะมันเยอะเกินไปแล้วกลัว
เออๆมันเยอะ
ว่ามันมีปัญหากันมามันจะไม่ย้นหลอกเขาหลายโพดออกไปถอดนั่นสินะเพราะอยากอุ้มไปเงินเขาแหมเออมันอุ้มหลายโพด
แบ่งไปบ้าง
ก็ได้บางสิมันบอกว่าเอาไปแล้วไม่รู้ทำอะไรก็เลยว่า
เออ
งั้นเอาไป ปิดงวดไว้มันจบซาลูก
เอาไปปิดรถเลย
ถ้าเกิดไม่มีรถก็คือไม่เอาเอาไปหันละ
เออ
ย่านแบบไปใส่
เป็นเด็กใช้ชีวิตเป็น
เพราะน้ำมันนางก็ไม่ได้จบมันไปกับรถค่ายใช่ไหม
ใช่
กินกินซ้ำกินหน่อยเนาะ
เออ
แม่กับ มี FC support ต่างหาก
แต่ละมื้อเออแต่ละมื้อนางก็มีคนดูแล
ใช่ ตะกร้าหายจริงเหรอ
ดีแล้วยูริ อะไรนะตะกร้า
บ่หายแต่พี่น้องได้อยู่
จิ้มเข้าไปเยอะๆค่ะ สินค้าแบรนด์โซนะคะทุกคนคือใช้ดีทุกตัวเลยอันนี้แม่การันตีได้เลย
อะไรนะเพลงอะไรนะ
เมื่อกี้เจ้าภาพโทรมาไอ้เม้นมาว่า
เรากันแบบ
คือนานส่งสัญญาไอ้แทนเจ้าภาพตามงาน
อ๋อ
อีกสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะคะแถมมา
ไอ้ 3 วันติดไหมที่ว่าอยู่อยุธยา
อ๋อ
น้องหญิงขอมานะคะ
ที่ไป 3วันถูกรางวัลอะนะ
แม่เคยเห็นบทต่างหัน
ไม่เคยมีนะคะ
เขาก็บอกผมเกิดมาอายุ25ก็ไม่เคยเห็นนะ
3 วันเนี่ย แม่ขนาดป่านนี้แม่ก็ยังไม่เคยเจอนะคะ
มัน
อย่างน้อยก็2วันเอออย่างมาก อย่างมากก็แค่2วัน
แล้ววันนี้3 มื้อเขาจะไปอยู่ไหนเขาก็นอนหันติ3 มื้อทุกมื้อตัว
เขาก็ต้องนอนอยู่หั่นตั่วเนาะ เจ้าภาพเพิ่นก็สิบ่เปิดห้องให้เราติ
ก็ต้องเปิดแล้วเนาะแม่มันเงินอยู่หม่องเก่า
เนาะ เนาะ บัดนี้
เปิดให้แน่มากระได
อันนักแสดงโตเกียวแฮ่ง อันนอนวัดนอนศาลาบ่ค่อยเป็น
บ่เปลี่ยน
โอ๊ยจักแม่นนาย
<laughs> เมื่อคืนนี้
นอนแต่โรงแรม
เนียน ลองพอเปิดสาราให้แล้ว
เออ
กระทำใจแล้ว
ตอนแรกก็คิดว่าหมู่เราสิพักอยู่ห้าง
โตเกียว ไม่ถ้าเกิดมันเลิกเร็วอาจจะนอนวัดอยู่
อีกสักเพลงแล้วกันนะคะ สำหรับในช่วง
เออ
บังเอิญว่ามันเลิกดึก
นี้
ตี3ตี 4แล้วเนาะ
เบา
มันท่วมสิไปต่อแล้ว
เมื่อคืน เออๆ
ๆเบาๆไปหน่อย
ก็เลยอ่ะนอนมารถ
เออ
นั่นแหละ
นอนบนรถกัน
เด็กน้อยเรานอนลำบากสุดนั่น